สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดและติดตั้งสนามตัวล่าสุด 42 สนามนะครับ ของทีมงาน APOCAZE Patch เขาเป็นคนทำมาให้นะฮะ ก็สนามตัวล่าสุด 42 สนามนี้นะครับ ใช้ได้กับทุก patch แน่นอนนะครับ ก็เป็น APOCAZE Stadium Patch 42 สนามล่าสุด 100%นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์โหลดแบบ Mega ให้ทั้งหมด 5 part นะครับ ให้คุณทำการคลิกขวาแล้วก็ Open Link ไปเลย ให้คุณทำการ Open Link อ่ะไปทั้งหมด 5 part เลยนะครับ ก็คือทำการโหลดให้ครบทั้งหมด 5 part นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ มันจะเขียนว่า AZ Stadium Pack Part 1ก็ให้คุณกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครโหลดอ่ะแล้วโควต้าเต็มนะครับ ให้คุณทำการสมัคร Mega เลยนะครับ โควต้าในการโหลดมันก็จะได้ไม่เต็มนะฮะ ให้คุณสมัคร Mega เลยถ้าของใครมันแจ้งเตือนนะครับ สมมุติว่าคุณโหลดครบทั้งหมด 5 part แล้วนะครับ คุณก็จะได้ไฟล์ WinRAR ทั้งหมด 5 ตัวนี้มานะครับถ้าสมมุติว่าคุณโหลดครบทั้งหมด 5 part นะครับ คุณก็จะได้ไฟล์ WinRAR ตัวนี้มา part 1 part 2 part 3 part 4 แล้วก็ part 5 นะครับ ให้คุณคลุมทั้งหมด 5 part แล้วทำการแตกไฟล์เลยครับเลือก extract to จากนั้นนะครับมันก็จะถาม password นะครับ ให้คุณทำการคลุม password ตัวนี้ไปเลยรอสักครู่หนึ่งนะครับคลุมไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ ก็เลยลงคลิปช้านิดนึงนะฮะกดพาร์ทไปเลยนะครับ แล้วให้คุณทำการกดโอเคนะครับ มันก็จะแตกไฟล์ให้สำหรับใครที่แตกไฟล์ไม่ได้นะครับ ให้คุณอัปเดต WinRAR เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ไม่ก็โหลดโปรแกรม 7-Zip มาแตกไฟล์แทนนะครับ จากนั้นให้คุณทำการกดโอเคเลยนะครับ มันก็จะแตกไฟล์ให้เลย มันก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นคุณคลิกเข้ามาเลยครับ พอคลิกเข้ามาปั๊บ คุณก็จะเจอไฟล์ CPK 2 ตัวเห็นไหมครับ CPK ไฟล์ CPK ไฟล์นะครับ จากนั้นให้คุณทำการคลิกขวาที่ตัวเกมครับ คลิกขวาที่ตัวเกมเลือก Open File Location ครับ จากนั้นมาที่ดาวน์โหลดครับ แล้วทำการลาก2ตัว2ตัวนี้ลงไปเลยนะครับ ไฟล์ CPK 2ตัวนี้ลงไปเลยนะครับ ลากลงไปเลย แต่ผมลากลงไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับลากลงไป ลากลงไปเลยนะครับ ไหนวะ นี่ไง Stadium 2ตัวนี้นะครับ ไฟล์ CPK 2ตัวนี้ลากลงไปเลยนะครับ สมมุติว่าคุณลาก2ตัวนี้ลงไปแล้วนะครับคุณลาก Stadium 2ตัวนี้ลงไปแล้ว ให้คุณทำการปิดไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมยัดไฟล์ขึ้นมานะครับ โอเครอสักครู่หนึ่ง โอเคครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ ตอนนี้เน็ตก็ไม่ดี ก็ขึ้นแค่1ขีดเองนะฮะ มันก็เลยแบบ กว่าจะเสร็จเน็ตกว่าจะติดนะฮะ ก็เสียเวลาพอสมควร ก็มาดูรายละเอียดนะครับ วิธีการยัดไฟล์สนามตัวล่าสุดนะครับ การยัดไฟล์สนามเน้นย้ำว่าไฟล์ของเสริมสนามตัวนี้จะต้องอยู่ล่างสุดเสมอนะครับผมขอเน้นย้ำไว้เลย สมมุติว่าคุณมีของเสริมตัวนี้ใช่ไหมครับคุณมีของเสริม มันจะมีของเสริมตัวนี้นะครับ สมมุติว่าคุณมีของเสริม1ตัว คุณก็ติ๊ก PS4 ไปก่อน จากนั้นก็ต่อด้วย Stadium อย่างนี้เลยนะครับ เน้นย้ำเสมอว่าไฟล์ของเสริมสนามจะต้องอยู่ล่างสุดเสมอตามที่ผมวงนะครับ ไฟล์สนามเนี่ยมันจะต้องอยู่ล่างสุดเสมอนะครับ อย่าลืมแต่เป็น DLC 3.0 นะครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ อย่าลืมหาได้เกมที่คุณติดตั้งนะครับ เลือก PES 2017 เข้าโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ หาได้เกมที่คุณติดตั้งเข้า PES 2017 หาโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ พอเข้าโฟลเดอร์ดาวน์โหลดปุ๊บก็จะเจอตัว DP File List นะครับ จากนั้นให้คุณกด Open เลยแล้วก็ยัดไฟล์ปกตินะครับ patch PTE ก็ใช้ได้นะครับ แต่ patch Professional ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ทำตามนี้เลยนะครับ ก็ตัวไฟล์ของเสริมสนามจะต้องอยู่ล่างสุดเสมอนะครับห้ามลืมนะครับ ผมเน้นย้ำไว้เสมอครับสองตัวนี้ต้องอยู่ล่างสุดเสมอ จากนั้นให้คุณทำการยัดไฟล์เลยครับยัดไฟล์ไปเลยรอสักครู่หนึ่งโอเคครับ แค่นี้นะครับ ไฟล์สนามเนี่ยมันก็จะรันเข้าเกมให้อัตโนมัติเลยนะครับ รายละเอียดการอัปเดตคุณก็อ่านเลยสนามมีทั้งหมด 42 สนามนะเรียวพิษนะครับของคนที่ทำสนามมาก็ผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรฮะแต่ก็ใช้ Google แปลนะฮะ อันนี้ก็ท้องฟ้าสนามสมจริงครับ อัปเกรดบางสนามพื้นสนามเงาแสงนะครับ ก็รวมถึง ad board อะไรต่างๆนะฮะ patch ทั้งหมดใช้งานได้และอื่นๆอีกมากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อสนาม 42 สนามนะครับ มีทั้งแอนฟิลด์สแตมฟอร์ดบริดจ์เอติฮัดนะครับ รวมถึง King Power นะครับซานเปาโลครับไวท์ฮาร์ทเลน ซานซีโร่อะไรต่างๆอาริอานอารีนามันก็จะบอกนะครับว่า 42 สนามเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ ภาพรีวิวและบรรยากาศในสนามนะครับ ก็ผมยกตัวอย่างมีแอนฟิลด์ไวท์ฮาร์ทเลน King Power นะครับ อันนี้ก็ภาพตัวอย่างในสนามในเกมนะครับ ก็เลื่อนดูเลย ก็ถือว่าสวยงามจริงๆนะฮะดูท้องฟ้านะครับ โอ้โหเหมือนของจริงมาก ถือว่าสวยงามใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสนามของยูเว่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ยูเว่แบบใหม่เลยนะครับ โอเคก็ถือว่าสนามสวยงามเลยนะครับ มันจะไม่บั๊กเหมือนอันก่อนๆนะ ปกติลงอันอื่นนะมันจะบั๊กสีดำๆตรงข้างของสนามครับ แต่อันนี้มันก็จะไม่บั๊กเลยนะครับ ก็พื้นหญ้าสนามก็จะสีเขียวหมดเลย โอเค ก็ดูท้องฟ้าฮะ ตอนกลางคืนสวยงาม อันนี้ก็ ของดอร์ทมุนด์นะสนามของดอร์ทมุนด์ผมจำชื่อไม่ได้ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในสนามนะครับของลงสนามตัวนี้ โอเคครับ ภาพในสนามก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับ แน่นอนครับต้องจัดเลยครับสนามตัวนี้ถือว่าใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะทิ้งเครดิตคนทำให้นะครับ ให้คุณคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็ติดตามเพจผมได้ที่นี่เลยนะครับ ก็คลิกเลยจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือน จะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนเลยนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้กับทุก patch นะครับ สนามสวยงามรายละเอียดการอัปเดตของสนามมีสนามอะไรบ้าง ผมก็ทิ้งให้แล้วนะครับ คุณก็ดูเอาเองเลย ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ